เขามาจ้างผมบอกลุงเจอทะเบียนผมนะเดี๋ยวผมให้ลุง100ไม่ใช่ว่าผมไปเรียกร้องเขานะเขาจ้างผม เขาให้ผมเอง แทนที่คุณมาคุยกับผมก่อนไม่ใช่คุณจะไปลงโซเชียลไปลงอะไรโจมตีผมแล้วไปเรียกตำรวจมาจับผม คุณข้องใจ คุณมาถามผมได้เลย
เคสคุณลุงที่เป็นข่าวเนี่ยคุยกับทาง ท่านเจ้าของรถแล้ว ท่านก็บอกว่าให้เป็นสินน้ำใจคุณลุงไม่ได้เรียก รับหรือว่าไม่ได้ว่าไม่เอามาเอาต้องเอาตังค์มาให้ฉันอย่างนี้
แล้วป้ายทะเบียนผมไม่ได้เก็บแล้วเอาไปซุ่มไปซ่อนผมก็มาโชว์ให้พวกคุณเห็นอยู่ทุกวัน คุณข้องใจ คุณมาถามผมได้เลย
ลุงมีอาชีพเก็บแผ่นป้ายทะเบียนขายหรือเปล่า
ไม่มีครับไม่เคยมีประวัติ เพิ่งจะมาเก็บเมื่อปีนี้ปีที่แล้ว แล้วก็เพิ่งจะมา 2-3 เดือนที่แล้วน้ำก็ท่วมแบบนี้นะที่เก็บป้ายทะเบียนมาจริงๆไม่อยากเก็บเลยแหละทีนี้บางคนก็เห็นมาถามมาเห็นป้ายทะเบียนผมไหมเห็นป้ายทะเบียนผมไหมที่มันลอยมาอยู่หน้าบ้านเป็นสิบสิบป้ายผมจะไม่เก็บก็ไม่ได้ใช่ไหมมันป้ายมันก็โดนรถทับมาบิดๆงอๆเบี้ยวๆมา ผมก็ต้องมาจัดมาเคาะมาอะไรผมยังต้องมาเก็บมากองไว้ให้เขา ถ้าเกิดผมโดนดำเนินคดีก็ จะติดคุกไปแค่นั้นเองผมไม่ได้ไปทำอะไรความผิดอะไรเนี่ยแค่ผมเก็บป้ายทะเบียนนะผมไม่ได้ไปถอดเอาจากรถของเขานะ
ยอมติดคุกว่างั้นเถอะเพราะเรา
ก็ผมไม่มีตังค์ที่ไปประกันตัวเนี่ย
คนบางคนเนี่ย100เดียวเนี่ยควรจะให้แกช่วยแกเถอะสงสารแก แล้วแกอยู่ตรงนี้แกก็ไม่ได้ไปไหนใช่ไหมล่ะ กฎระเบียบบางครั้งเนี่ย มันเกินไป
ถ้าเรียกเนี่ยครับ เจ้าของเขากำลังติดตามเอาคืนเนี่ย ตามกฎหมายมันก็มีความผิดอยู่แล้วพอมาเนี่ยก็บอกว่าเราเก็บได้นะขอค่าไถ่เท่านู้นเท่านี้มันก็จะอาจจะกลายเป็นกรรโชกทรัพย์